สวัสดีครับที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด่นซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมขุนแผนนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครืออัคนีแคปิตอลวันนี้นะครับผมมีแบบ อัปเดตสต็อกอันนะรถแต่ละคันนะครับอยากจะบอกว่านี่ตั้งแต่หน้าประตูนะคือรถอัดแน่นยาวเต็มมาถึงนี่เลยไม่ว่าจะเป็นกระบะแคบกระบะหัวเดี่ยวหรือว่าจะเป็นในส่วนของสี่ประตูและก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ Mercedes-Benz หรือจะเป็นในส่วนของรถเก๋งรุ่นต่างๆนะครับตอนนี้อยากจะบอกว่าเข้ามาเยอะมากๆนะครับและราคาตอนนี้คือแบบแม่ น่าจะแบบว่าค่อนข้างโอเคเลยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปนะครับตัว จี อาร์ ตัวนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น <coughs> รถที่เป็น Z Edition นะครับตอนนี้เข้ามาพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นของทาง ที โอ ที หรือธกสนะครับหรือบริษัทคู่ค้าอื่นๆที่หมดสัญญาและกลับคืนเข้ามานะครับตอนนี้มีตรงเนี้ย เยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมพาอัปเดตเป็น รายคันเลยดีกว่าว่าตอนนี้รถแต่ละคันนี้คือประมาณราคาเท่าไหร่นะโดยประมาณนะครับถ้าเป็นในส่วน Z Edition แบบนี้นะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแม่เจ้าคือแบบว่า ราคาค่อนข้างดีนะตอนนี้ราคาค่อนข้างดีเลยแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของตัว G ตัวเป็น Prerunner อย่างเงี้ยครับราคานะครับอันนี้ยังไม่เปิดนะเพราะว่ายังจะเป็นตัว G เป็นตัว สองจุดแปด นะครับเอ๊ะเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะอยู่ที่ราคา หกแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับ เป็นสี่ประตูได้เป็นตัว G นะครับหรือว่าเรื่องราคาไงเดี๋ยวผมขออนุญาตอัปเดตให้รอบหนึ่งนะครับเป็นเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองแม่เจ้าได้เป็นแบบว่าเกียร์ออโต้ด้วยนะอ่ะใครหาอยู่เรื่องราคาเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง และก็ตัวนี้นะครับ สองจุดศูนย์ จี อาร์ ตัวนี้เป็น Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี หน้าเป็นตัวปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งใช้หน้านี้อยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเป็นปี ยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะเป็นตัวหน้า Minor Change แล้วตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยครับจะเป็น ค่อนข้างจะ rare item นิดนึงนะเพราะว่า สองจุดศูนย์ ตอนนี้เขาไม่ไม่มีการผลิตแล้วนะครับจะเป็น สองจุดห้า ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกเลยแต่ว่าถ้าเป็น สองจุดศูนย์ จี รุ่นปี สิบแปด สิบเก้า ไม่ขี้เหร่นะครับดูเลขไมล์ซะก่อน สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นแม่ รถไมล์น้อยซะเหลือเกินสภาพนี้โอเคเลยเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตอัปเดตเป็นสต็อกให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจะมาอัปเดตเป็นรายคันนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับ ราคา แปดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นมาใครหาอยู่อันนี้อย่าพลาดจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น สองจุดสองจุดแปด นะครับ ไม่ใช่ สองจุดสี่ ถ้าเป็นตัว G สองจุดแปด นะครับ ตัวนี้ สี่ ประตูนะครับ เลขไมล์เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเข้ามาดู แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นแม่เจ้า ค่อนข้างน้อยนะ ราคานี่ อยากจะบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณ หกแสน กว่าบาทนะ หกแสนเก้าพัน โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาเนี่ย ใครอยากได้เดี๋ยวอัปเดตให้กันอีกรอบหนึ่ง ผมชอบตรงที่ความใส่ใจเพิ่มเติม รุ่นตัวท็อปเนี่ยเขาให้กล้องมาด้วยนะ เห็นไหมอ่าเขาให้กล้องท้ายมาด้วย แล้วก็ออปชันเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งเขาให้เป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็เป็นแอร์แบบดิจิตอล สวยนะ สวยนะ จริงๆ ของจริงสวยเลย เป็นแบบดิจิตอลนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ดูด้านท้ายนี่สบายเลยนะครับ multifunction ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยให้เป็นแบบซ้ายขวามาแล้วก็เพิ่มเติมนี้เป็น push start มานะแม่มันหล่อจริงๆเลยเกียร์ออโต้นะครับเบาะ เบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับ ก็จะเป็น Prerunner เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบว่า cab นะ cab คันนี้ผมรีวิวไปละหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้เป็นหน้าปี สิบแปด นะครับ ได้ตัวหน้าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ หน้า Rocco นะ แล้วก็เป็น cab นะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยพิเศษเลยสำคัญเลยตัวนี้ อ่า กับเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ได้เป็นเกียร์แบบนะ เห็นไหมอ่า ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สภาพภายในถือว่าสวยเลย ใครหารถ cab นะครับ ไม่ควรพลาดคันนี้ที่สุดจริงๆ Nissan X-Trail นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัว V นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ อ่า ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ขับสี่ล้อนะครับ เป็นรถของการไฟฟ้ากลับคืนมานะ นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่า ได้เป็นรถของการไฟฟ้ากลับคืนมานะครับ กับคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครอยากได้เป็นแบบว่ารถสไตล์ออกจะเป็นแบบ เอส ยู วี นะครับ รถครอบครัว รถคันใหญ่ๆนิดนึงนะ ใครหาอยู่ผมว่าไม่ควรพลาด เพราะตัวนี้ได้เป็นตัวท็อป พิเศษสำคัญเลยเขาให้ LaneWatch แบบนี้มาด้วยฮะเป็นแบบว่า ดูกล้องรอบทิศทางนะ ผมชอบนะสวยแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ เขาได้เป็นเบาะแบบว่าเบาะไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามาด้วยอ่าไม่ธรรมดา แล้วก็สภาพภายในได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction นะ ผมว่าสวยนะ สวยทีเดียวแล้วก็สามารถ เลือกที่จะเป็นแบบขับสี่ล้อหรือว่าขับเป็นแบบสองล้อปกติก็ได้นะ ขึ้นเขาลงเขาผมว่าโอเคนะ นี่ welcome เปิดมาจะเป็นนิสสันแบบนี้นะครับ เลขไมล์ปัจจุบันนะครับ หนึ่งแสนส สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใครหา Nissan X-Trail นะครับ ที่เป็นแบบว่า ตัวท็อปนะ อ่า มีแบบ หลังคา มีอะไรติดไม้ให้เรียบร้อยเลยนะ โอเคอะครับ ที่เป็นรถออกแนวครอบครัวนะครับ ตรงนี้ได้เป็นสี่ที่ เออได้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ สภาพโอเคเลย ได้เป็นเบาะหนังนะครับ ได้ที่พักแขน พับเบาะ โอเคนะ ใครหาอยู่นี่ผมว่าไม่ผิดหวังจริง กับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Nissan X-Trail นะ อ่ะ แล้วก็จะเป็น โฟร์ wheel นะครับ คันนี้จะเป็น Diff Lock นะครับ สี่คูณสี่ Diff Lock อ่า คันนี้ได้เป็นรุ่น G เหมือนกันนะครับ ได้เป็นหลังคา Carry Boy มีกล้องแบบที่ผมบอกให้มาแล้วนะ อ่า แล้วก็สภาพโดยรวมเหมือนเดิม <laughs> ฝุ่นจับแน่นเลย ติด City Boy Carry Boy มาให้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถ สี่ ประตู สองจุดแปด นะครับ ซึ่งตัวนี้พิเศษจริงได้เป็นตัว โฟร์ wheel อ่า เลขไมล์ไม่เยอะมากนะครับ หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น ได้ปุ่ม Push Start ได้เบาะหนัง สามารถ เลือกเป็นแบบว่าขับ สี่ หรือขับ สอง ก็ได้ อ่า นี่มีเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะ ฟังก์ชัน ออปชัน ตัว G ค่อนข้างครบเลย แน่นๆ เพิ่มเติมได้เป็น โฟร์ wheel มาขับสนุกเหลือเกินนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ได้ช่องแอร์มา สอง ช่องนะ แล้วก็ที่พักแขนด้วยดีไซน์ของ Prerunner ครับ ที่เป็นเป็น Toyota ผมว่าเขาให้ออปชันมาค่อนข้างดีนะ ให้มาค่อนข้างดีเลย แล้วก็สภาพโดยรวมของคันนี้ถึงจะเป็นมือสองก็จริงสวยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยเขาให้เป็นแบบ แอล อี ดี Daytime แบบนี้มานะ ไฟโปรเจคเตอร์น่าหล่อเหลือเกินนะครับ ได้ออปชันได้ รูปโฉมรูปลักษณ์ค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับ บอกว่าเอ๊ะขุนแผนผม ไม่เอา Carryboy ได้ไหม เอาออกให้ได้นะครับ เอาออกให้ได้ ซึ่งตัวนี้ครับ รถมาสภาพไหนทางบริษัทขายสภาพนั้นนะครับ รถแต่ละรุ่นแต่ละคันเนี่ยคือจะไม่ได้มีการแบบ เก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นมาก่อน ซึ่งรถมาสภาพไหนขายแบบนั้น แต่เพิ่มเติมเลยก็คือบอกว่าอ้าวขุนแผนแล้วถ้าสมมุติว่ารถผมมีตำหนิแบบนี้ล่ะ เก็บงานให้ไหมอ่ะถ้ามีรอยบุบรอยอะไรเงี้ยครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ แต่เบื้องต้นนะครับ ให้ทางลูกค้า มาดูรถก่อนชอบรถบอกโอเคเอา ก็เดี๋ยวทำเก็บงานเก็บรายละเอียดล้างขัดสีทำความสะอาดให้ เรียบร้อยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น Hilux ตัว G เหมือนกันไหมตอนนี้รู้สึกว่าตัวท็อปค่อนข้างเข้ามาเยอะนะอ่าคันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับ สามศูนย์สองสาม คันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึง ติดจองที่ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เก็บงานเก็บรายละเอียดทำความสะอาด ให้ครบทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็สภาพภายนอกถือว่าโอเคนะ ภายนอกภายในคันนี้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ละนะครับ เป็นหน้า ตัวหน้าหมูแบบนี้นะ คันนี้รู้สึกว่าจำราคาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีแต่ว่าคันนี้ติดจองพี่ลูกค้าไปแล้ว พร้อมส่งมอบน่าจะประมาณวันจันทร์วันอังคารเออวันอังคารวันพุธนี่แหละครับโดยประมาณ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นหัวเดี่ยว สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เป็นรถหัวเดี่ยว ติดแคลรี่บอยติดเอ่อติดแม็กไลเนอร์ติดอะไรมาให้เรียบร้อยแล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาอยู่อ่าเข้ามาชมมาดูก่อนได้นะครับหัวเดี่ยวที่เป็นรีโวแบบนี้นะครับ แล้วก็ Altis Toyota Altis นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ไม่ใช่ปี สิบเจ็ด นะ แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะภายในสีดำ เป็นรถ หนึ่งจุดแปด อี อ่า หนึ่งจุดแปด อี นะครับ คันนี้เลขไมล์เยอะนะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครหา Altis ราคาถูกอ่ะเข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้ Mu X นะครับ แล้วก็ Mu X คันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครหา Mu X มาดูก่อนได้นะครับ รถตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สามพัน ไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า นะอ่าถามว่าเครื่อง สามพัน กับ หนึ่งจุดเก้า ต่างกันเยอะไหมพอสมควรนะ ด้วยความที่อ่าเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ เวลาการขับเคลื่อนค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ ค่อนข้างที่จะ smooth กว่า ค่อนข้างเครื่องเนี่ยขับใกล้ๆต่างจังหวัดนี้สบายเลย ถ้า หนึ่งจุดเก้า ถามว่าทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องพักระยะนานพอสมควร แต่ถ้าเป็น สามจุดศูนย์ ตัวนี้ ไม่ต้องเลยนะครับ ขับสบายสบายเพลินๆเลยนะ แล้วก็มุมนี้ครับไม่ว่าใช่จะว่าเป็นรถแค่อัปเดตอย่างเดียวนะ มุมฝั่งนี้ครับก็จะเป็นรถที่มีจอดอยู่เดิมแล้วในสต็อกนะครับ Camry หน้า Minor Change แบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ตัว Prerunner นะครับนี่ แล้วก็ Isuzu หัวเดี่ยวเป็นแคป บอกว่าเอ๊ะถ้าซื้อไปลอกสติกเกอร์ให้ได้ไหมขุนแผน ดีแท็กแบบนี้ลอกออกให้ได้ครับ ไม่ต้องห่วงก็คือเดี๋ยววันรับรถจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตรถเข้าใหม่ของกันเหมือนเดิมดีกว่านะครับฮุนไดยังอยู่นะหนึ่งล้านห้าหมื่นนะครับตัวนี้อ่ะหนึ่งล้าน เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวขออัปเดตให้อีกทีจำราคาไม่ได้นะนานไปนิดนึง แล้วก็สองอ่าตัวนี้นะครับจะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power เป็นตัว Isuzu นะครับ ใครหา Isuzu ที่เป็นตัวแบบว่า หัวเดียวนะอ่าไปใช้ขนของนะครับ แล้วก็มีหลังคาติดแคลรี่บอยให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพโดยรวมภายนอกสีสวยเลยค่อนข้างโอเค ต้องบอกก่อนนิดนึง เก็บงานเก็บรายละเอียดมาแล้วนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีติดแม็กไลเนอร์นะครับ ติดแคลรี่บอยมาให้เรียบร้อยนะ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ รถคันนี้น่าจะแค่ล้างทำความสะอาดเก็บสีมาให้ แต่ว่าคันนี้เห็นไหม <laughs> ฝุ่นเพียบเลย นะ <laughs> ครับ แล้วก็ที่เป็นแบบว่าพื้นเรียบแบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นแบบสไลด์ข้างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเขาสามารถที่จะดึงตรงนี้ลงมาได้เลยอ่านะสองฝั่งพื้นเรียบไว้ขนของค่อนข้างเยอะ รู้สึกว่าจะขนเป็นแบบพาเลทก็ได้นะ ใส่เป็นพาเลทแล้วมาวาง ตรงนี้เสริมแหนบเสริมอะไรมาเรียบร้อยนะครับ Spark หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันนี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาอยู่ อย่าพลาดจริงๆ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสวยเลยนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ถึงกับว้าวอะไรมาก แต่ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ กับรถใช้งานนะครับ Isuzu ให้มาแล้วนะครับ แบบนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ช่องแอร์ เกียร์ manual หก speed อ่าไม่ธรรมดาเลยอาจจะปิดแอร์ ปิดไฟก่อนใครเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เขาให้มาเป็นแบบว่ามือหมุนแบบนี้นะ ยังเป็นมือหมุนอยู่นะ ค่อนข้างที่จะดู โอเคอะแต่ว่าด้วยด้วย รถในยุคปี สิบแปด สิบเก้า น่าจะให้เป็นแบบไฟฟ้ามานะอะแต่ว่า Isuzu ด้วยความเป็น Isuzu ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ก็ยังให้เป็นแบบ มือหมุนมาอยู่ แต่โดยรวมแล้วนะครับ ราคาไม่ตกจริงๆนะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน ต่อไปนะครับจะเป็น Hilux Revo สองจุดสี่ อี นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E เป็นตัว สี่ ประตูรุ่น Standard ครับ บอกจะมีรุ่นท็อป จะมีตัว รถยกสูง รถ Standard นะครับ ก็คือว่าเขาจะไม่ใช่ตัวยกสูง แต่ห่างกันก็แค่ประมาณนี้นะ ความที่เป็นยกสูงนะครับ ด้วย Prerunner กับตัว Standard ตัวเริ่มต้นเนี่ย ราคาห่างกันมากพอสมควรนะอ่าใครไม่บอกว่าเอ๊ะไม่จำเป็นออกมาจะต้องเป็นตัวสูงนะครับ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ เลขไมล์นี่น่าจะไม่ได้เยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตเช็คให้อีกรอบหนึ่งเพราะวันนี้แบตหมดนะคราวนี้แบตหมดเราบอกเอ๊ะขุนแผนแล้วถ้าแบตหมดทำยังไงดีอ่าเดี๋ยวดูปีรถเลขไมล์นะครับ ปี สิบแปดนะได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับแบบนี้แล้วก็เลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าในส่วนของระบบของอาคเนย์ครับเวลาที่รถเข้ามานะครับ ก็จะมีการเช็ครายละเอียดแบบนี้เห็นไหมอ่าเป็นของอาคเนย์นะครับ คันนี้อยู่ที่ไมล์เก้าหมื่นนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ สี่ ประตูแบบนี้นะอ่าใครหาอยู่อย่าพลาดเลยทีเดียว แล้วก็ตัว Triton Plus นะครับ สี่ ประตู ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ได้เป็นแบบเกียร์ออโต้ของทาง Mitsubishi ได้เป็นเกียร์ออโต้ push start นะครับ กล้องมองรอบคันทิศทางเลยทีเดียว แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ย พวงมาลัย multifunction เห็นไหมออปชันเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะ แน่น ๆ เลย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยสวยเลย เป็น push start มาตรงนี้นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ถือกับเยอะมากนะครับ แต่พอสมควรนะครับ สภาพภายนอกโดยรวม น้องมีตำหนิหน่อยนะ อ่า เป็น เป็นน่าจะแบบกระแทกอะไรมาหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ภายในเป็นเบาะหนังสวยงามเลย เพิ่มเติมได้เป็นช่องใส่ ยู เอส บี เพิ่มเติมชาร์จแบตมาให้ด้วยนะ อ่า ให้มา สอง พอร์ตค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ที่พักแขนนะครับ ใครชอบที่เป็น Mitsubishi Triton นะครับ คันนี้ ไม่ควรพลาดจริงให้ Mac Liner ติดของ Aero มาแล้ว อ่า ใครหาอยู่นะครับ ดีไซน์ของ มิตซูไททันพลัสผมมองว่าเขาค่อนข้างสวยนะ ได้เป็นตัวยกสูงแล้วก็ ดีไซน์ภายด้านหน้ากระจังหน้าครับ ผมว่าเขาทำเป็นแบบว่า ค่อนข้างจะล้ำไปหน่อยนะ ล้ำนะ สวยอะสวย โดยโดยรวมแล้วเขาทำออกมาดีนะครับ สวยเลย เป็นกระจกเป็นแบบว่ามี lane watch มาด้วยซ้ายขวามองทิศทางนะครับ กล้องมองรอบทิศทางเวลาเราถอยหลังเนี่ย สำคัญนะจริงๆ เพราะว่าเราจะได้ดูซ้ายดูขวาอย่างเดียวไม่พอนะครับ เราจะดูเห็นด้านข้างด้วย ค่อนข้างโอเคนะครับกับ Mitsubishi Triton เขาให้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี มาด้วยนะนะครับ แอล อี ดี Daytime แล้วก็เพิ่มเติมได้ไฟโปรเจคเตอร์มาด้วย สวยลงตัวเลยทีเดียว ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ Vios วันก่อนผมแม่ <laughs> ปล่อยไก่ตัวไปเลย ราคานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้อยากจะบอกว่าเป็นหน้ารถปี สองพันสิบเก้า นะอ่าเป็นรถตัว สองพันสิบเก้า ตัว Entry นะครับ แล้วก็ได้ดีไซน์หน้าใหม่นะครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เป็นดีไซน์เดียวกันเลยนะครับ ต่างแตกต่างกันที่ออปชันเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และเลขไมล์นะครับ พิเศษจริงๆ ไมล์น้อยด้วย ผมลองเปิดให้ดูดีกว่าว่า เลขไมล์ของเขาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าหมื่นแปดพัน กับ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น แม่เจ้า คือแบบว่า น้อยนะ น้อยนะ ได้เป็นแบบเบาะลายกราฟิกของทาง Vios เขาด้วยนะครับ ได้เป็นเกียร์แมนเอ่อเกียร์ออโต้นะครับอ่าแล้วก็เป็นช่องใส่ ซี ดี ได้อยู่นะ แล้วก็เพิ่มเติมด้านท้ายเนี่ย ผมมองว่าเขาทำออกมาสวยนะนะครับ Headroom Legroom กว้างเลยมีที่วางแก้วน้ำนะครับ สภาพภายนอกโดยรวมสวย ใครหาสีขาว ต้องเป็น Vios เท่านั้นด้วยนะ อ่า คันนี้อย่าพลาดจริงๆ อย่าพลาดจริงๆนะครับ ใครหาอยู่ คันนี้บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ขอเวลาล้างทำความสะอาดเหมือนเดิมเลย รถในโกดังนะครับ เพราะว่า เลอะจริงๆ เลอะจริงๆ แล้วก็จะเป็น แคปนะครับ เป็นรถแคปที่เป็นหน้านี้นะอ่าเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ ใครอยากหาดูคันไหนนะครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ แล้วก็ทักมาบอกกันว่า เอ๊ะ ขุนแผนผม ขอราคาคันนี้หน่อยว่าราคาเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวจัดการเช็คราคาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถแคปนะครับ ภายในเนี่ย เป็นแคปเป็นแบบ Prerunner นะ เบาะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บให้นะครับผมแล้วก็เลขไมล์อยากจะบอกว่า เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบหก กิโลเมตร ได้เกียร์ manual เออได้เกียร์ออโต้นะครับ ได้หน้าจอค่อนข้างสวยเลยนะครับ สภาพภายใน นะครับ อาจจะติดฝุ่นติดเลอะเทอะนิดนึงครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวอัปเดตให้กันอีกที แล้วก็คันนี้ Yaris นะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ดีไซน์กระจังหน้านี่สวยเลย รถปี สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์ไม่ได้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเช็คเปิดดูอีกทีนึงว่าเลขไมล์เขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ โดยรวมๆนะ คร่าวๆนะครับ เลขไมล์เดี๋ยวเปิดดูอีกทีแป๊บหนึ่ง เก้าหมื่น กับ สาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพภายในเขาให้เป็นเกียร์ออโต้มานะ โดยรวม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ดีเลยนะครับ ใครหารถคันใหม่ คันใหม่ๆนะครับ อยากหาคันไหน อยากได้คันไหน ติดต่อทักทายได้นะครับ รถแต่ละคันเนี่ยในสต็อก ห้าหกร้อย คัน แต่วันนี้มีอัปเดตเข้ามาประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดจริงนะครับ พิเศษนะครับสำหรับลูกค้า อาร์ ดี ดี รถดีๆที่ซื้อกับผมขุนแผนนะครับ เพิ่มเติมเลย บริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี หนึ่ง ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็บริการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าฟรีอีกหนึ่งปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลเมตร สิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้าเลย ซื้อสดนะครับ ไม่เก็บแวตแล้ว แวตร้อยละเจ็ดบาทนะครับ ก็คือแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แสนละ เจ็ดพัน ถ้าคันหนึ่ง ห้าแสน ก็ไม่ได้เก็บแวตลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ก็ ฟรีเลยนะครับ ไม่เก็บแวต เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งจัดไฟแนนซ์นะครับ สูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกันนะ แล้วก็แถมฟรีนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งอ่า อันนี้แบบว่าใครจัดไฟแนนซ์นะ แถมประกันภัยฟรีด้วยอ่าแล้วก็ถ้าซื้อสดนะครับ ตอนนี้ค่าโอนนะครับ ไม่มีละฟรีเลยนะครับ บริการมอบให้ฟรี อันนี้ใครสนใจติดต่อทักทายได้นะครับ รีบนิดนึงนะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้น เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นของทางบริษัท เป็นแคมเปญจัดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับลูกค้าเฉพาะภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสต็อกนะครับ ไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีรถหลากรุ่นหลายคันเลย กระบะดีเซล กระบะเบนซินนะครับ เครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับ อันนี้มีครบหมดเลยนะครับ ใครหาอยู่ อันนี้ไม่ควรพลาดจริง แคมรี่นะครับ หรือว่าจะเป็น Accord เป็นอะไรนี่ครับ มีหมดเลยนะครับ หลายหลายรุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สนใจยังไงติดต่อทักทายได้ผมขุนแผนนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับกับ โกดังในสต็อกนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อทักทายได้ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางบริษัทลงไว้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจไง ติดต่อทักทายได้ดีกว่าเนาะอยากจะมาดูคันนี้เหลือเกินขอไลน์นะ แล้วก็เดี๋ยว มาดูรถยาริสดูกระบะดูเบนซ์อ่ะอันนี้ เดี๋ยวผมส่ง location แล้วก็อยากได้คันไหนนะครับ แคปรูปมาไว้ก็ได้ แล้วก็ส่งมาให้ผมนิดนึง เดี๋ยว ส่งรายละเอียดให้นะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ รถปีอะไรโดยประมาณนะ เพราะว่าตอนนี้ครับในสต็อกราคามันแบบผันผวนไปหมดเลยนะครับ หลายคันนี่ปรับลดราคานะ ติดต่อทักทายมาก่อนได้เผื่อว่าคันไหนลดราคานะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ